เปิดให้ดูสีสีกูจะบอกพี่ว่ากูไม่มีกระเป๋าตังค์กระเป๋าตังค์หาย
ที่แกรมมี่เหรอ
นี่ตรงนี้เองอโศกอะ
ห้าห้า
ไม่ว่างครับไม่ว่าง ตอนนี้ผมยังติดธุระอยู่ครับ
อ๋อนี่
ที่อยู่วินคนเดียวเองเนี่ย
ในระหว่างทางที่ผมทำโปรเจกต์ลงไปช่วยผู้คนที่กำลังลำบากนะครับเราก็เดินทางไปที่ต่างๆมากมายและสุดท้ายนะครับเราก็มาที่ตลาดคลองเตยผมและทีมงานก็เลยตั้งใจนะครับจะทดสอบจิตใจกันดูว่าใครเนี่ยครับในตลาดคลองเตยนี้ที่จะลุกขึ้นมาช่วยผมปรากฏว่าเราเจอพี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างคนนี้ครับผมผมผมอยากจะขอขึ้นมอเตอร์ไซค์พี่แต่ว่าประเด็นคือกระเป๋าตังค์ผมหายเว้ย คือไปส่งหน่อยได้ไหมพี่เนี่ยหมู่บ้านอยู่อยู่อยู่นี้เอง
ผมอยู่วินคนเดียว
พี่ ไม่เป็นไรพี่ขอบคุณมากๆเลยนะพี่นะขอบคุณมากๆเลยพี่ขอบคุณครับ ครับพี่ รบกวนหน่อยพี่คือไปส่งหน่อยได้ไหม
ไม่ว่างครับไม่ว่าง ตอนนี้ผมยังติดธุระอยู่ครับ
อ๋อนี่วินไม่ว่างแล้วใช่ไหมพี่
ครับครับ
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก
ครับผมครับผม
โทษทีนะพี่นะ
ครับครับ
ครับ
ตอนนี้กระเป๋าตังค์ก็หายแล้วจะไปแกรมมี่
ไหนคนไหนคนไหนพี่พี่ไปส่งได้ป่ะแล้วเดี๋ยวผมค่อยหาคนจากข้างบนตึกเอาตังค์มาให้ได้นะโอเคขอบคุณมากพี่ชื่ออะไร
ไม่ต้อง ผมมอไซค์วิน
โอเคเลยพี่ ผมไม่ไปละ ผมมาลองใจเฉย
อ้าวโธ่
ผมมาลองใจเฉยจริงๆแคนดิดอยู่นู่นโอเค พี่ เมื่อกี้ตอนผมบอกไม่ไปพี่รู้สึกไงบ้างไม่ไปละ
ก็เฉยๆพี่ผมก็ถ้าพี่ไปผมก็ไปส่ง
อ่า รู้ว่าเมื่อกี้รู้ว่าว่าเราแอบถ่ายพี่อยู่
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เลยฮะแล้วคิดยังไงไอ้เฮียนี่ไอ้เฮียนี่ไอ้แว่นนี่แม่งไม่มีตังค์อ่ะพี่รู้สึกไงบ้าง
ก็ก็พี่บอกเป๋าตังค์หายอ่ะก็คนเหมือนกันก็โอเคก็ไปส่งก็ส่งถ้าพี่บอกไม่มีผมก็ผมก็ไป
เออเออ เออเออ เราไปส่งนะอ่ะถ้าไปส่งปั๊บแล้วผมชิ่งแม่งขึ้นไปแกรมมี่แล้วหายไปเลยอ่ะ
ก็ไป ไม่เป็นไร
ก็ให้เหรอ
เออ
ก็ถือว่าแม่งไอ้เหี้ยก็ก็
ก็พี่เป๋าตังค์หายอ่ะ
โอ้พี่แม่งขอบคุณมากใจพี่แม่งประเสริฐมากเลย เมื่อกี้เนี่ยพี่ถือว่าซื้อใจผมละ โอเคป่ะ ปั๊บผมอย่างเงี้ยพี่หาที่นั่งคุยกันดีกว่า หาที่นั่งคุยสบายนั่งที่สบายเอ้ยนั่งที่สบายสบายดีกว่า ทุกวันนี้พี่ต้องวิ่งมามากขึ้นป่ะที่ที่จะเปิดเทอมเนี่ย
ก็ ขึ้นแต่ช่วงนี้แม่งหาเงินไม่ได้พี่ก็
มันเพราะว่าอะไรวะพี่ตรงนี้
เศรษฐกิจ
ตรงนี้คนมันก็น่าจะเยอะนี่หว่า
โอ้โหจากแต่ก่อนวิ่งวินวันวันวันหนึ่งได้พันบาท
เออ
เนี่ยพอมีโควิดมาแบบหนึ่งแม่งวิ่งได้หกร้อยมั่งห้าร้อย
ไอ้เหี้ยตกไปครึ่งเลยเหรอ
ใช่พี่แม่งหายไปเป็นครึ่งเลย
วันหนึ่งห้าหกร้อยเหรอ
เออ
แล้วตัดค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันน้ำมันเหลือเท่าไหร่
นั่นแหละก็เหลือประมาณห้าหกร้อย
เหลือห้าหกร้อยเหรอทั้งวันน่ะนั่งทั้งวันเนี่ยเหรอ
แล้วห้าหกร้อยไหนเราจะไปกินไปใช้อีกแบบว่าในครอบครัวไงกินข้าวกินอะไรเงี้ย
อ่าใช่ ใช่ใช่ เออ
แม่งตกแล้วเหลือเก็บร้อยนึงมั่งบางวันแม่งก็ไม่เหลือเงี้ย ก็แล้วแต่พี่บางทีผมถ้าผมตอนเนี้ยมันใกล้เปิดเทอมผมต้องหาค่าเทอมแล้วค่าชุดนักเรียนมันก็สองชุด
เออ อืมอย่างน้อยต้องสองชุดใช่ป่ะชุดหนึ่งตกเท่าไหร่
ไอ เออ ไม่บาทหรอกพี่ประมาณห้าร้อยหกร้อยมั้งประมาณนั้นแหละ
โอเค เขาอยู่โรงเรียนอะไร
สามัคคีสงเคราะห์
เปิดรูปให้ดูหน่อยเปิดรูปให้ดูหน่อย
ตัวอ้วนตุ๊บเลยดิ มัน
เดี๋ยว
ผมไม่มีรูปมันอันนี้เหรอ
อ่าแล้วเขาเรียนสามัคคีใช่ป่ะ
เนี่ย
เออโอ้ยตัวใหญ่ห้อย เปิดให้ดูสีสี เปิดสีสีโอ้โหตัวใหญ่กว่าพ่ออีกมึงดู พี่ตุ้ยลูกชื่ออะไร
ชื่อกระเป๋า
โอ้ยลูกใหญ่แต่ดีดีนี่กี่ขวบแล้วไอ้น้องกระเป๋าเนี่ย
สิบสองครับ
สิบสองนะ ขอเปิดรูปเต็มๆให้เขาหน่อยนี่รูปหน้าจอนี่เขารักลูกนะ ถือว่าเขารักครอบครัวนะ
ครับพี่
เขาเอารูปรูปขึ้นหน้า เออ
อยากได้ชุดนักเรียนให้ลูก
เอ้ย ลูกเรียนกี่ขวบลูกกี่ขวบ
ลูกเรียนป หก
ปหกใช่ป่ะผู้หญิงผู้ชาย
อ่ามันใกล้เปิดเทอมแล้วไง
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายครับ
ผู้ชายใช่ป่ะ เอางี้ถ้าพี่ถ้าพี่อยากให้ผมช่วยคือชุดนักเรียน ไอ้เจ้ากระเป๋าได้ไหมโอเคเอางี้พี่ผมผมของงี้พี่รอผมเดี๋ยวผมขอเบอร์ตรงนี้เลย ผมไม่คิดเลยว่าจะมีคนดีๆนะครับที่ทำสิ่งหนึ่งนะครับจากเจตนาในใจที่ดีมากก็คือเขาไม่คิดตังค์ผมผมบอกเลยนะครับหาได้น้อยมากพี่มอเตอร์ไซค์คนนี้นะครับเขาไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือเลยเลยผมเองที่เป็นคนขุดว่าเขาอยากได้อะไรและสุดท้ายนะครับเขาก็บอกมาว่าลูกชายเขานะครับกำลังจะเปิดเทอมแล้วก็ต้องการเสื้อผ้าชุดนักเรียนใหม่และผมเชื่อว่าสิ่งนี้เราพอช่วยได้ดังนั้นนะครับใน อี พี ต่อไปเราจะบุกไปบ้านเขาเพื่อช่วยลูกเขานะครับ